สวัสดีครับจากเพจประตูไม้สักพิมพ์ทองค้าไม้จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม กับพวกเราทีมงานติดตั้งพิมพ์ทองค้าไม้ครับผม วันนี้หน้างานของเราอยู่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเดี๋ยวพาทุกท่านเยี่ยมชมรีวิว หลังการติดตั้งนะครับผมชุดนี้แจ้งก่อนนะครับเป็นลักษณะในการติดตั้งแบบแห้งนะครับผม ก็คือหน้างานทำขนาดเอาไว้รอแล้วก็เรามาประกอบวงกบแล้วก็ใส่เข้าไปในช่อง นะครับผม ความกว้างของประตูชุดนี้อยู่ที่ทั้งหมดรวมขอบแล้วอยู่ที่สามเมตรห้าเซนนะครับ ความสูงทั้งหมดจากขอบล่างวงกบที่เห็นนะครับ จนสุดคานด้านบนนะครับอยู่ที่สองร้อย ห้าสิบแปด เซนติเมตรนะครับ ชุดบานประตูชุดนี้ผ่านการทำสีสักทองนะครับทรงกระจกตรงกลางเป็นเรียกว่าครึ่งแตงโมนะครับก็ ประกอบด้วยกันทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะครับเจ็ดชิ้นบานสไลด์ภายในวงกบนะครับจะเห็นบานฟิกข้าง ค่อนข้างใหญ่นะครับเท่าเทียบเท่ากับประตูห้องได้เลยนะครับผม ช่องแสงข้างขนาด เจ็ดสิบเซนนะครับสูงสองเมตรนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาช่องแสงบนสามชิ้นเหมือนเดิมครับผมสูง สี่สิบเซนตัวบานประตูที่ทำหน้าที่สไลด์อยู่ที่ แปดสิบสูงสองเมตรต่อบานนะครับผม ครับ ค่อนข้างจะสูงทีเดียว เปิด อ่าปิดได้เลย โอเคครับผม อ่าทีนี้เรามาชมรายละเอียดกัน อ่าอย่างใกล้ชิดนะครับ ตัวบานกระจกนะครับ เป็นหลังทองเหลืองแท้นะครับ เจียปีสีทอง นะครับผม ถัดมาเป็นมือจับโลหะสิงห์อัลลอยสีทองแดงรมดำนะครับ ใส่ จะเรียกว่าหนึ่งชิ้น สองชิ้นนะครับประกบหน้าหลังอยู่ข้างใน นะครับ เสริมความแข็งแรงด้วยระบบล็อกนะครับผม เป็นตลับล็อกบานเลื่อนนะครับผมที่ถูกติดตั้งฝังเข้าไปในขาหรือขอบประตูนะครับผม ตัวนี้จะมีฝาครอบปิดนะครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับผู้อยู่อาศัยครับผม ล็อกเลย นะครับ สำหรับงานชุดนี้จะทำ พิเศษนะครับอันนี้อยู่ที่เราตกลงกับลูกค้านะครับผม จะใส่ซับวงกบนะครับ วิ่งรอบขอบวงกบอีกครั้งหนึ่งครับสังเกตนะครับ จะมีเฟรม นะครับ มีเฟรมนะครับ มีเฟรมนอกวงกบ โอเค ชุดนี้เปิดสุดได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน ครับดึงตลับเมตรเลยครับผม ปั๊บ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับผม ตามมาตรฐาน standard ของทางร้านนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเซน ส่วนบริเวณด้านล่างก็เดี๋ยวจะเป็นระดับ นะครับก็คือตรงนี้นะครับเป็นระดับพื้นกระเบื้องของหน้างานนะครับผม ไม้บัวก็ ซับวงกบของเราก็ทิ้งลงมาได้ระดับประมาณนี้ครับเดี๋ยวหน้างานก็ทำการปูกระเบื้อง นะครับแล้วก็จะมาเสมอตรงนี้พอดี นะครับการ การวัดระยะนะครับอันนี้คือเป็นพื้นเก่านะครับพื้นเก่า ก็วัดขึ้นไปได้เลยนะครับ สูงเท่าไหร่อ่านค่ามาตามความจริงนะครับ เพราะว่า บริเวณขอบวงกบของเรานะครับ จะออกแบบมา มีขอบล่างอย่างนี้ครับจะให้เสมอวงกบก็ได้ หรือจะวางบน พื้นผิวกระเบื้องก็ได้นะครับถ้าวางพื้นผิวบนกระเบื้อง มันก็ต้องเรียกอีกอย่างว่า ธรณีล่างนะครับแต่ถ้า ลูกค้าท่านใดที่ไม่ต้องการ วางบนพื้นผิวกระเบื้อง ก็สามารถเว้นระยะอย่างนี้ครับ ครับก็ดูจาก เสียมผนังทั้งซ้ายและขวานะครับก็ปูกระเบื้องมาแล้วก็เว้นระยะตรงนี้เอาไว้เลยเลย นะครับก็ปูมาชนแค่ผนัง ตรงนี้พอครับซ้ายและขวาเท่านั้นก็จะเป็นการ ทิ้งระยะไว้ อัตโนมัตินะครับขอบวงกบเราก็ความหนาอยู่ที่ห้าเซนนะครับเป็นระดับของกระเบื้องพอดีนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ อ่าสิบเซนสิบเซนก็ผนังสอง สองข้างนะครับซ้ายและขวาก็ต้องหนาประมาณสิบเซน นะครับนี่คือ ค่ามาตรฐานนะครับผม ตกแต่งไม้บัวเรียบร้อยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับผลงานการติดตั้งของเรา ติดตั้งแบบแยกชิ้นแล้วก็มาทำการปรับแต่งอยู่ที่หน้างานนะครับผม อ่าก็ใช้ระยะเวลา สองถึงสาม วัน นะครับแล้วแต่ระยะทางนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณท่านลูกค้าด้วยนะครับผมที่ ไว้ใจ สั่งผลิต ประตูไม้สักกับทางพิมพ์ทองค้าไม้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำงานและมีคลิปรีวิวออกมา ให้ท่าน ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับผม ขอบพระคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ